อยากเห็นอะไรบนปกสุดสัปดาห์ครับ จริงๆผมมีเพลงเพลงหนึ่งชื่อลันลาครับ แล้วในเพลงนี้เนี่ยมีชิน มีพี่แบงค์แคช แล้วก็มีพี่โอปอล์ก็เลยคิดว่าสามคนนี้มันก็ น่าจะลองถ่ายด้วยกันนะ แต่สิ่งที่มันน่าสนใจคืออยากให้มันเป็นธีม อยากให้มันเป็นแฮร์รี่อะ แฮร์รี่พอตเตอร์ ชินเป็นแฮร์รี่ พี่แบงค์เป็นรอน <laughs> แล้วก็พี่โอปอล์เป็นเฮอร์ไมโอนี่ แล้วต้องแต่งอย่างนั้นเลยนะ ผมว่าขายดีแน่นอน รับรอง มีคนเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเล่นอย่างนี้เลยเหรอ แฮร์รี่พอตเตอร์ ชิน แบงค์ โอปอล์ครับ
สำหรับพลอย อยากถ่ายแบบกับคนที่ชื่อพลอยเหมือนกัน <laughs> ก็คงจะดีอะไรเงี้ยรวมนักแสดงที่ชื่อพลอยอะไรเงี้ยพลอยหอวังงี้พลอย เชอร์มานพลอยชวะหรือว่าพลอยชิดจันหรือว่าพลอยอะไรก็ได้หลายๆพลอยมันก็คงดีอะมันคงแปลกดีรวมคนชื่อพลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปีของสุดสัปดาห์นะครับผมพวกเราก็อยากเห็นพี่เฟิร์ส Slot Machine ครับ
ฮะ
กับเฮียหมูบางรักซอย9
ถ่ายแบบคู่กันขึ้นปกเลยนะฮะก็เห็นว่ามีคนเคยพูดถึงสองคนนี้นะฮะว่า
ใช่ลงหน้าปกฮะ ครับ
มีความอะไรบางอย่างคล้ายๆกัน
คล้ายคลึงกันฮะ
ก็เลยอยากเห็นสองคนนี้ถ่ายแบบคู่กันสักครั้งหนึ่งฮะ
ครับผมก็อยากเห็นไอดอลผมนะครับดาราตลกนะครับนักคอมนะครับอยากเห็นนักคอมใส่ชุดลาบปะแตนนะครับขึ้นไปถ่ายบนดอยอินทนนท์นะครับผมว่าภาพคงจะสวยมากนะครับเพราะว่าไอดอลผมนี่หล่ออยู่แล้วนะครับผมว่าน่าจะเท่มากๆครับ
The Avenger ครับ <laughs> The Avenger มาใส่ชุดไทยครับเอา Iron Man มาถอดชุดเกราะออก ส่วนกัปตันอเมริกาก็ใส่สบาย
ปกเด็ดๆแล้วครับก็ปกที่พี่โน้ตอุดมกับคุณตันนะครับขึ้นด้วยกันนะครับแต่ว่าต้องไม่ขึ้นแบบธรรมดานะฮะก็ จับแต่งหญิงครับผมเราต้องเป็นแต่งหญิงแบบไม่ธรรมดานะครับเราจะไปที่ BTS กัน วันศุกร์ตอนช่วงเย็น
ยังจำกันได้หนังเรื่องหนึ่งชื่อ O Negative นะครับ ตอนนั้นจะมีแบบว่านักแสดงนะครับ อยู่4-5 คนนะครับ มีผม มีชาคริตแย้มนามนะครับ มีน้องทาทา มีหลิว แล้วก็มีอ้นนะครับ ถ้าเกิดจับแก๊งนี้มารวมกันได้นะฮะ อาจจะใส่ แบบชุดนักเรียน มัธยมอะไรเงี้ย ออกแนวแบบ มัธยม ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมั้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าปกนี้จะฮาหรือเปล่า อาจจะออกแนว XX นิดนึงนะฮะ อาจจะได้ทั้ง X ทั้งฮา น่าลองเหมือนกันนะ
ผมอยากให้สุดสัปดาห์นะครับเรียนเชิญพ่อแอดสมบัติเมธานีนะครับมาถ่ายขึ้นปก แล้วก็ขอให้พ่อแอดเนี่ยถอดเสื้อแล้วโชว์กล้าม แต่ว่าน่าจะไปที่สยามสแควร์เอาให้แบบให้เด็กๆงงเลยว่าปัจจุบันนี้พ่อแอดยังหล่ออยู่เลย
ผมก็อยากเห็นคนในวงการนะครับผมมารวมตัวกันนะครับ แล้วก็ถ่ายปกพิเศษสุดจริง ๆนะครับ คือเหมือนเรียนจบขึ้นสแตนกันไปนะครับผมแล้วก็ยืนกันเรียงยาวเลยนะครับ ทุกคนจะต้องใส่ชุด ครุยเด็กแล้วก็ในวันนั้นเนี่ยเราจะมีวันถ่ายแค่วันเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครคิวไม่ว่างเนี่ยเราจะใช้วิธีการเอารูปมาแปะเหมือนกับที่ทุกๆโรงเรียนทำนะครับผมคือเราจะทำเป็นหน้าคุณที่ไม่ได้มานะครับแปะเป็นวงๆไว้นะครับผมว่ามีใครบ้างปกออกมาก็คงน่ารักดีด้วยครับ
ผมเลือกเต๋อฉันทวิชช์ครับคอนเซปต์ของผมก็ธรรมดาครับง่ายๆฮะให้พี่เต๋อใส่กางเกงแบบ high cut นะครับที่มันเวาๆตรงเป้าอะนะแล้วก็ไม่ใส่เสื้อข้างบนนะฮะไปยืนถ่ายกลางชิบูย่าญี่ปุ่นครับที่คนข้ามถนนเยอะๆแล้วก็ทำหน้าตาเซลล์ๆแบบพี่โอปอลเวลาถ่ายรูปอะครับ ผมว่ามันจะเป็นอะไรที่ดูดีมากฮะ
เนื่องจากผมมานั่งตรงนี้เนี่ยผมก็เกิดไอเดียอะไรบางอย่างว่าอยากจะเห็นแจ็คครับคุณแจ็คแฟนฉันกับพี่โอปอครับถ่ายแบบในลักษณะแบบโรแมนติกเซ็กซี่ในป่าอเมซอนซึ่งเต็มไปด้วยสัตว์ป่าก็จะเป็นคอนเซปต์เหมือนเป็นทาซานกับเจนเงี้ยแบบจับมือวิ่งหนีแบบ ห้อยโหนบนต้นไม้แบบ กินกล้วยหรือว่าทำอะไรกันเงี้ยครับผมคิดว่าน่าจะเป็นภาพที่คนน่าจะอยากดูกัน
ผมเลยคิดไว้แล้วฮะว่าคือผมเนี่ยอยากจะถ่ายคู่กับสองคนนี้เลยครับทั้งคุณพีคแล้วก็คุณแพทครับ
เป็นไรคะ
ผมเป็นพระเอกนะ ผมเนี่ยจะอยู่ตรงกลางเลยนะฮะผมจะแต่งตัวเป็นหมาบูลด็อก คือย่นๆอย่างเงี้ยหน้าแบบย่นๆนิดนึงใช่ไหม
พีคเป็นไรอ่ะ
พีคเป็นแมว ดีป่ะ แพทนี่เป็นกระต่าย คือสองคนเนี้ยมาแย่งหมาบูลด็อก
โอ้โห
ใช่
จะทำหน้าหมาบูลด็อก
เธอเป็นแมวนะ
เป็นแมวเป็นกระต่ายนะ
เป็นกระต่ายนะ 1 2 3
จะเป็นธีมเล่มวันฮาโลวีนนะครับเป็นสยองขวัญนิดนึงครับก็จะให้น้องก้าวนะครับ
ครับผม
ยืนใส่เสื้อสีแดงครับเลือดเปื้อนครับเลือดจะเปื้อนเป็นคำว่าสุดนะครับและข้างก็จะมีน้องปันปันครับยื่นมีดให้ครับแล้วบนโต๊ะเนี่ยก็จะมีไดโดฟินครับโดนสับเป็นท่อนๆอยู่ครับก็จะเป็นหนังสือสุดแล้วก็สับแล้วก็ดานอนอยู่บนพื้นนะครับ ซึ่งเราจะไปถ่ายกันที่ไหนนะครับก้าว
ไปถ่ายที่ อเมริกาครับ
ทำไมต้องมาถึงอเมริกาครับผม
ครับเพราะว่า
วิวสวยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถ่ายในสตูครับอยากไปอเมริกาเฉย
อ๋อคืออยากไปเที่ยว
คือไม่ต้องไปก็ได้ครับ
อ๋อคือจะใช้เงินของกลางทางกองบกเขาไปเที่ยวอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อดีนะครับดี
อย่าไปบอกเขานะฮะ
ครับ
อยากได้ธีม Under the Sea คืออยากถ่ายกับพวกปลาโลมาถ่ายกับฉลามแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะอยากถ่ายกับพี่เบิร์ด เพราะฉะนั้นปีที่30ต้องไปที่เกาะซิมิลันถ่ายใต้น้ำต้องมีญาญ่า <laughs> แล้วก็ต้องมีพี่เบิร์ดด้วยค่ะ
ผมคิดว่าแบบประมาณเอาคนที่อายุ30แล้วแบบ ยังแบบว่าเซ็กซี่อยู่เนี่ยมาถ่ายแบบหรือไม่ก็เอา30คนมาถ่ายแบบ
พี่อยากให้สุดสัปดาห์เอาจอห์นนี่เดป
จอห์นนี่เดฟเลยครับ
จอห์นนี่เดฟมาเลย
เพราะว่า
เอาก็สุดสัปดาห์นี่ก็ยิ่งใหญ่ในบ้านเรา เราลองเอาดาราเมืองนอกที่ดัง ๆ เลยมาลงปกสุดสัปดาห์แล้วไปถ่ายที่ดวงจันทร์
เฮ้ย
นั่งจรวดไปเลยนั่งจรวดไปถ่ายที่ดวงจันทร์
เฮ้ยคิดได้คิดได้ แล้วอันตรายกับชีวิตเขาอะพี่รับผิดชอบไหม
เอ้ามันเป็นความคิดมันเป็นความคิดส่วนปัญหาเนี่ยเป็นของสุดสัปดาห์แล้ว
โอ้โห
ของทีมงานแล้วว่าจะทำยังไง
โยน โยน
ผมอยากให้ น้องชายของผมมาได้ขึ้นนะฮะ เขาชื่อจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มครับจริงๆจุ๊บจิ๊บเนี่ยเขาเป็นตลกอะเนาะแต่ว่าเวลาเขามาขึ้นปกเนี่ยผมอยากให้เป็นคอนเซ็ปต์ที่เท่ผมแบบ อยากเห็นเขาใส่สูทผูกไทหรือไม่ก็เป็นแบบแนวเซ็กซี่แบบ ชายหาด beach แบบเซ็กซี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเป็น จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มอ่ะ
นนอยากจะให้สุดสัปดาห์นะคะ จ้างสองนางแบบ top model ของประเทศนะคะ ตัวสูงยาวนะคะพร้อมเพรียวหุ่นดีมากๆนะคะ นั่นก็คือนดกับพี่เต้ยนะ แล้วก็ไปถ่ายรอบโลก ก็คือเราจะไปถ่ายทั้งใหม่และเก่ารวมกันเป็น 14 สิ่งมหัศจรรย์นะคะ เราก็จะใส่bodysuit แล้วก็paint ตัวนะให้กลมกลืนกับฉากข้างหลังนะคะ จะเว้นไว้แค่หน้านะคะเป็นวงนะคะ แล้วก็จะไปแบบเหมือนตุ๊กแกค่ะ ตามสิ่งมหัศจรรย์นะคะก็จะแบบ อะไรประมาณนี้ค่ะ
อยากเห็นผู้พันเบิร์ดค่ะ แต่งตัวเป็นผู้หญิงค่ะ แบบผู้หญิงแบบผมยาวแบบผมเป็นเกลียวอย่างนี้ ส่วนผู้ชายที่เคียงคู่มากับผู้พันเบิร์ดก็ต้องเป็นพี่โอปอค่ะ อยากเห็นพี่โอปอแต่งตัวเป็นผู้ชายเอาแบบ เอาผู้ชายเลยนะ
เอาละครับพี่ปอครับ เนื่องด้วยครับนิตยสารสุดสัปดาห์เนี่ยเข้าปีที่ 30 แล้ว
ใช่ค่ะ
หลายคนก็อยากแบบเห็นว่าเราอยากเห็นอะไรจากนิตยสาร
ปออยากลงปกกับผู้พันเบิร์ดค่ะปอรู้สึกว่าเราคือตัวแทนของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ
คือฝ่ายสามี
เกลียดคำว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
เขาเรียกว่าอะไรอ๋อคือพี่ผู้พันใช่ไหมคะกับปอก็ คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะนะคะ แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราอยากจะเปิดตัวก็คือสุดสัปดาห์ก็ต้องเป็นที่แรก ก็รู้สึกว่าถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะลงปก เพื่อเราขี้เกียจจะถามหรือเรา
แต่รู้ใช่ไหมครับว่าสุดสัปดาห์ไม่สนับสนุนคนที่คิดไปเองด้านเดียวนะครับ มันเป็นการบั่นทอนสังคมรู้ใช่ไหมครับ
ก็ยังเป็นปอกับพี่ผู้พันอยู่ดีอะนะคะ ยังไงขอบคุณมากนะคะ ทางสุดสัปดาห์ที่ร่วมโหวตปกโอปอกับพี่ผู้พันค่ะ
ไม่มีใครร่วมโหวตและมันจะไม่น่าเกิดขึ้น
เราไปปรึกษากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราได้มีการพูดคุยวางแผนกันแล้ว
คือก่อนที่เราจะมาบอกวันนี้เนี่ยเรามีการฝันแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องวิเคราะห์กันมาได้แล้วอะค่ะ
พูดได้คำเดียวว่า
เป็นไรครับพี่ ของขึ้นเหรอ เราเลือกแล้ว
เราเลือกแล้วเราให้กับนิชคุณครับ
ให้มาถ่ายคู่กับใครเหรอ ก็ไม่มีใครที่จะเลอค่าเท่ากับเราสองคนแล้วล่ะ
ก็ต้องควงเราถูกปะฮะ
อะไรเราโพสให้เขาดูไว้เผื่อเขาจะให้เราไปถ่าย
ได้
ทำหนึ่งสองสาม
คืนนี้ที่คุณถอดหมด
แล้วเรา นี่คือท่าโพสของเรา
อันนี้
เกากลุ่ม
นิชคุณ
เอามาใหม่ อะไรใช่ไหมอะไรใช่ไหมที่กลุ่มใช่ไหม ปิด
นิชคุณ มัน on air ได้ไหม
มันแรงพอไหมพี่คะ
อ๋อโอเค
เราดูเป็นคนแรงๆอ่ะพี่
เราไม่แรง
เอาเราแบวๆน่ารัก
บางทีเขาอาจจะต้องการแบบเราก็ได้บุ๊กโก้
โอเค
บุ๊กโก้
จ๋า
แบบบุ๊กโก้
อะไรหรอ
ผู้ชายเดินผ่าน
หิวมาก